มาแล้วครับ มาแล้ว ดอกแรกแหกหมานของปีครับ เห็ดผึ้งคาม
ป๊าด พี่น้อง
ปุ๊บ ดอก อุ้ย คามสมซื่อ บานใหม่ๆ มันก็เหลือง ซุ่นปั๊บ คามเลยท้องเพิ่น
อีกแล้ว อีกแล้ว
อ้าว มาแล้วครับ อุ้ย ดอกที่สาม อุ้ย ดอกที่สามมาแล้วครับ
อุ้ย เนี่ยมาเห็นเพอเวอร์เลย
เฮ้ย สุดยอดเลยครับ งามๆ เลย ขันบานก็บ่แพ้ดอกวังหนึ่งดอก ดอกหนาขาใหญ่ครับ
เอ้ย
ขอชมท้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พ้อกับตาเพ็งกับญาติอีกแล้วครับ
เข้าป่าก่อนมื้อนี้
แม่น พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่าแห้งๆ เบิ่งพี่น้อง สิได้หยังใส่กะต่าบ่ สิพ้อหยังบ่ คลิปแรกพาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่า เลาะเบิ่งเห็ด สิพ้อบ่พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ได้หยังใส่ตะกะต่าพอดอกบ่ แห้งๆ ต้นไม้ก็ถือว่ายังหนาอยู่ครับ มาพ้อกันมื้อนี้เสาร์วันศุกร์ที่ 28 ครับ 28 มีนา 2568 ดอกแรกของปีครับ ข้าวแป้ง
เห็ดขาว เห็ดข้าวแป้ง
เห็ดเผิ้งครับ
เป็นเผิ้งขม เผิ้ง
เผิ้งหวาน
เผิ้งหวาน
ดอกที่สองครับ เผิ้งก็มีหลายชนิด
โอ้ เผิ้งหวานเด้อพี่น้อง
มาแล้วครับ มาแล้ว ดอกแรกแหกหมานของปีครับ เห็ดผึ้งคาม
ป๊าด พี่น้อง
ปุ๊บ ดอก อุ้ย คามสมซื่อ บานใหม่ๆ มันก็เหลือง ซุ่นปั๊บ คามเลยท้องเพิ่น
เห็ดผึ้งคามดอกแรกแหกหมาน
ครับ
ของปี 68 เนาะจ้าเนาะ
นี่คำที่ว่า
คาม
คาม คำที่มาว่าของคาม สูนเลย
แหละ
เป็นสีคามเลย บ่แม่นสีแหล่ สีคาม คันซั่นก็ว่าเห็ดเผิ้งแหล่แล้วว่า
โอ้ มันๆ ล่ะ
สิว่าเห็ดเผิ้งคามเฮ็ดหยัง <laughs> สีคาม บ่แม่นสีแหล่
เห็ดผึ้งคามนะคะ
ดอกแรกของปี 68 ครับ ไปจับดอกใหญ่ๆ อีก ดึงดึง อะเดี๋ยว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  อะเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดอะไร เห็ดอะไร
เห็ดผึ้งคาม
ผึ้งคาม
ผึ้งคามดอกงามงาม
นะ ว่าแต่เห็ดผึ้งแหล่
อุ้ย
บุ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
กำลังสูงงามๆ เลยครับ
พุ่นพุ่น
อุ้ย ดอกนี้สวย ปาด
ดอกงามคัก สวยคัก
ดอกนี้กำลังงามเลยครับ เฮ้ย สุดยอดเลยครับ สูงงามๆ เลย คันบานก็บ่แพ้ดอกวังหนึ่งดอก ดอกหนาขาใหญ่ครับ
เฮ้ย
ขอชมท้องหน่อยสิ
นี่ไง
อุ้ย เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง
สวยแฮง
งามงามงาม กำลังสมบูรณ์เลย 100% ครับ
อุ้ย
มาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เห็ดหวาน จับงามๆ
จัง อีกแล้ว อีกแล้ว
อ้าว มาแล้วครับ อุ้ย ดอกที่สาม อุ้ย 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 ดอกที่สามมาแล้วครับ
อุ้ย เนี่ยมาเห็นเพอเวอร์เลย
มื้อนี้วันที่ 28 มีนา 2568 ครับ
แม่น 28 แล้วนะ
28 แล้วมื้อนี้ใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว
เนี่ยมาตั้งเทเลยอยู่
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว สามดอกพอแกงเด้อครับนี่ มีแต่ดอกงามๆ สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
สามดอกพอแกง ลุยเลย
ดูก่อน เอามีดก่อน
เบิ่งขาพี่น้อง อุ้ย เห็ดเดือนมีนาได้มางามเอาแท้
อุ้ย จะมาสะอ่อนแท้
อุ้ย ขากะยาว
ขา
ท้องเหลืองอุ้ยหุยเลย อุ้ย
อีบ
สุดยอด แต่ละดอก เนาะ เอา
สุดยอดเลย
สามดอก สามดอกพอแกงเลยครับ เบิ่ง สามดอกแล้ว เห็นไหมเด้อครับ มันละคุณนะ สามดอก
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
เออ
ตาเพ็ง ขาลายก็มาแล้ว
อ้าว ผึ้งขาลายก็มาแล้วครับ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว ผึ้งขาลายก็มาครับ
มาแล้วพี่น้อง
ผึ้งขาลาย เดี๋ยวหา
พี่ พี่
เดี๋ยวหาปองเขาก่อน อ๋อ ผึ้งชนิดนี้ออกขมนิดๆ ครับ แต่ก็แซ่บ
ขมแซ่บ ขมนิดๆ หน่อย
ๆ ก้อยเด้อ เห็ดชนิดนี้ แซ่บ แซ่บกว่าแกงครับ มาแล้ว ผึ้งขาลายก็ได้จับแล้วครับ มาอีกแล้วครับ อุ้ย ตูมงามๆ เลย สะออนแต่ขาเพิ่นพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ขาใหญ่แฮง
อุ้ย เรื่องเอเฮ
สุดยอด มาแล้วครับ
ขา
ดอกที่สี่ เห็ดปี 68 เดือนมีนานะครับ สี่ดอก สี่ดอกได้พอแกงเลยครับ
แกงใหญ่พุ่นเลย
อุ้ย แกงหม้อใหญ่เลยครับ สี่ดอกนี่ เพิ่งแซ่บซ้ำครับนี่ ต้มกับบ่ยุบน้ำเห็ดเผิ้งครามนะครับ
กุ้นหวาน
ญาติว่าเอาอีกแล้ว ป๊าด มาเกือบบ่ทันเพิ่นอีกแล้วนี่ อุ้ย เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว มันเห็นหน้าฝนบ่ได้เด้นี่ บานเพอเวอร์เลยครับ พี่ขาเพิ่นนี่ครับพี่ เพิ่นออกผิดประเภทเลย พี่ขา นี่ขา นี่ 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 ขึ้นมาถืกตอแล้ว เพิ่นอยากดอกใหญ่อยู่เด้นี่ นั่นเห็นบ่ อุ้ย มาถืกตอก่อน อู้ ยังแข็งยังงามครับ
ปานเห็ดกระด้าง
เห็ดหน้าแล้ง
จุ่มเพิ่น
ถืกตอ เห็นบ่นี่
หอม
เพิ่นขึ้นมาถืกตอ
หอมคัก
กันหน้าฝนบ่ได้เด้นี่ เปื่อย งามคักเลย มาขึ้นบ่มีหมู่มีกองดอกหนึ่งครับนี่ อุ้ย ดอกงามคัก เห็ดขม <laughs> ขึ้นบ่มีหมู่เลยครับ ดอกอย่างสวย ตุ่มน้อยสองดอกครับ <laughs> พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่ อุ้ย หลังน้อยๆ แต่ดอกทั้งท้อง ทั้งท้องเพิ่นบานขึ้นมาทั้งข้างเบิ่ง อุ้ย เผิ้งขาลายเด้อครับ <laughs> มาพ้อตอนเพิ่นเฒ่าแล้ว คัก หนักนำครับ พ้อตอนเพิ่นว่าทันเฒ่าเด้เนาะ เราบ่เห็นแล้วครับ ในพาพี่น้องไปสรุปยอด ป่าเพิ่นก็แห้ง สรุปยอดความหมานของมื้อนี้ครับ มาพ้อเห็ดเผิ้งคามสี่ห้าดอก
ห้าดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอก แล้วก็เผิ้งขาลายบ่ เผิ้งขาลายได้สอง เผิ้งหวานสองดอก เห็ดขมนำก็ถือว่ามาเลาะป่ามื้อแรกก็บ่ผิดหวังครับ เพราะว่าที่ว่ามื้อแรกก็คือเฮาเข้าป่าเห็ด ที่เฮาเก็บได้เห็ดเผิ้งขมอะ เลาะแต่ท่งนาครับ เป็นเห็ดขมนาปัง บ่ได้
อันนี้เข้าป่าเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เข้าป่าเห็ด
มาซ่อมเบิ่ง มาสำรวจเบิ่ง
แม่นครับ ลองเสิร์ฟเบิ่งมื้อแรก เข้าป่าเบิ่ง ป่าเพิ่นก็แห้งแฮงอยู่ครับ ใบไม้ก็ยังหนาอยู่ แนมบ่ค่อยเห็นเห็ด คันเพิ่นบ่ดอกใหญ่อีหลี นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่มาได้จับได้บายอยู่ บ่ได้เต่าป่าไปเฮือน ได้เห็ดใส่กะต่าอยู่ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ พาพี่น้องไปทางใด ไปนำหาเห็ดขมนาปังอีกบ่
<laughs> ขึ้นฮอดนาปังอยู่ กลับบ้านละค่ะ
พาพี่น้องมาสำรวจป่าครับ มื้อนี้ก็หมานพอแกงอยู่ครับ แต่แกงใหญ่เลย เห็ดเพิ่นดอกใหญ่ เห็ดเผิ้งคามมีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาหนาๆ ครับ ดอกหนาขาใหญ่ สะออนเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ